Good morning ครับผม เจ็ดโมงเช้าแบบนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Monday Motivation by Action คูณสองนะครับ รายการที่จะทำให้ท่านมีแรง มีไฟ มีกำลังใจในทุกเช้าวันจันทร์ เปลี่ยนวันจันทร์ที่น่าเบื่อให้กลายเป็น Monday วันแห่งความสนุกสนาน แล้วก็สดชื่นในทุกๆเช้าวันจันทร์ เจ็ดโมงเช้านะครับ และตอนนี้ครับอยู่กับผม สองภาสกรวยาวนาครับ เป็น Action Coach นะครับ จัดสัมมนา training ในเรื่องของการทำให้ทีมงานหรือตัวคุณนะครับ มีไฟและพร้อมลงมือทำ รวมถึงเป็นเจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าเปลี่ยนนักฝันเป็นนักลงมือทำนะครับ แล้วก็กำลังจะวางแผงกลางเดือนมีนาคมนี้นะครับ ฝากตัวด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอเค มาเช้านี้นะครับก็ เรามาแชร์เนื้อหากันนะครับ ในเรื่องของ Life Clinic วันนี้เนี่ยนะครับช่วงของช่วงที่สองเนี่ยผมว่าเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ เป็นเนื้อหาที่ถ้าใครนะครับรู้สึกว่าฉันเนี่ยผลงานดีเลิศแล้วก็กำลังมีคนที่อิจฉาฉันอยู่เนี่ยก็สามารถเอาเนื้อหานี้นะครับไปสามารถจัดการในชีวิตได้ว่าจะทำยังไงกับคนที่เขาเข้ามาอิจฉาเรานะแต่นั้นพักไว้ก่อนนะครับ มาดูในเนื้อหาตอนนี้ก่อนนะครับ เนื้อหาตอนแรกในวันนี้นะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเป็นเนื้อหาที่ใครก็รู้จักดีอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจดี ย้ำนะ คือรู้จักดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจดี หรือว่าใช้ได้อย่างถูกต้อง มันคือเรื่องของ power of choose นะครับ หรือว่า power of decision แปลง่ายๆว่าพลังแห่งการตัดสินใจ คุณเชื่อไหมว่าหลักการเนี้ยมันเจ๋งมากเลย มันโคตรเจ๋งเลย กับไอ้แค่คนเราคนหนึ่งเนี่ยที่มันตัดสินใจอะไรบางอย่างว่าจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะมีพลังและทำให้สิ่งสิ่งนั้นมันบรรลุได้ สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญที่สุดคือการตัดสินใจอย่างชัดเจน จะทำให้คุณมีพลัง แต่ถ้าคุณไม่ชัดเจน คุณจะไม่มีพลังยังไง ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยเป็นไหมชวนเพื่อนไปเที่ยวอ่ะ ชวนเพื่อนไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ว่าไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันเป็นคนที่โลเลนึกออกปะแบบเอออะไรยังไงพอเวลาถามว่าเฮ้ยไปเที่ยวกันเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะถามว่า ไปไหน แล้วถามอะไรอีกถามอะไรอีก ไปกับใคร ไปยังไง ไปเมื่อไหร่ ไป กี่โมง <laughs> ไปอะไรเงี้ยนึกออกป่ะแล้วก็ถามวนกลับมาอีกไปกับใครนะ อะไรเงี้ยคือถามไม่หยุดอ่ะพอสุดท้ายไปไหมไม่ไปไงนึกออกป่ะแต่กับบางคนที่เขาตัดสินใจเด็ดขาดเนี่ยเขาก็จะพูดเลย เฮ้ยไปเที่ยวกันป่ะเออไปดังนั้นมัน action มันจะเกิดขึ้นทันที อันนี้เป็นตัวอย่างแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงกับเราล่ะมันเป็นยังไง มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่า อยากจะออกจากงานประจำมาเป็นเจ้าของกิจการ แต่เอ๊ะฉันจะออกมาดีไม่ดีดีไม่ดี ถ้าคุณไม่ตัดสินใจมันมันไม่มีทางที่จะออกมาทำสิ่งสิ่งนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเหมือน เหมือนเหมือนไปงานบวชตามต่างจังหวัด แล้วมีท่าเต้นนึกออกมาที่แบบ <laughs> เดินหน้าแต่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 คือแบบคือเดินหน้าเดินหน้าสามถอยหลังสองคือแบบหน้าหลังหน้าหลังคือคือจะไปทางไหนก็ไม่ไปสักที เพราะไม่ตัดสินใจว่าจะเอายังไง คุณเชื่อไหมแค่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดชัดเจน ทำให้สามารถลงมือทำได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คนที่ไม่ยอมตัดสินใจโอ้โหมันเหนื่อยมากในการจะทำดังนั้นสำคัญที่สุดคืออะไรก็ตามที่คุณจะทำไม่ว่าจะเป็นเลิกบุหรี่เลิกเหล้าออกมาทำงานของคุณหรืออะไรก็ตามตัดสินใจไปเลยว่าจะเอาหรือไม่เอาถ้าเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา ตัดสินใจไปเลยเท่านั้นเองแต่ทีนี้เนี่ย ไอ้คำว่าตัดสินใจแค่เนี้ยหลายคนก็สอนแบบนี้หลายคนก็พูดแบบนี้แต่ไม่ได้พูดใน process ทั้งหมด การตัดสินใจเนี่ยมันก็จะมีการตัดสินใจที่ล้มเหลวและการตัดสินใจที่สมบูรณ์การตัดสินใจที่สมบูรณ์คืออะไรเรามาดูกัน การตัดสินใจที่สมบูรณ์หมายความว่าเมื่อคุณตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วแล้วคุณคอมมิตหรือแปลว่าคุณให้พันธสัญญาว่าคุณจะทำมันให้สำเร็จและทำมันจนสำเร็จเรียบร้อยอันนั้นคือเรียกว่าการตัดสินใจที่สมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ตัดสินใจเฉยๆหลายคนมากที่แค่ตัดสินใจแบบว่าโอเคฉันตัดสินใจแล้วเดี๋ยวฉันจะทำแบบนี้ตัดสินใจแล้วเดี๋ยวฉันจะเลิกกินเหล้านะพอผ่านไปแป๊บเดียวเรียบร้อยนะครับผ่านไปสามวันเห็นเพื่อนกินเหล้าอารมณ์เร้าหน่อยก็ตัดสินใจกลับไปกินเหล้าอีกอันนี้เขาเรียกการตัดสินใจที่ล้มเหลวตัดสินใจแล้วไม่คอมมิต ว่าจะทำมันให้สำเร็จตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบหมายความว่าถ้าฉันตัดสินใจไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็ตามฉันจะทำมันให้สำเร็จไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามฉันตัดสินใจแล้วฉันจะเอาแบบนี้แหละผมอยากยกตัวอย่างนิดนึงเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยแต่ก่อนผมเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์มากสองปีที่แล้วเนี่ยช่วงวันปีใหม่ผมตัดสินใจเลยว่าเฮ้ย สองเลิกเหล้าดีกว่าเลิกแอลกอฮอล์ดีกว่าพอผมตัดสินใจว่าผมเลิก ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยผมไม่เคยดื่มเลย ไม่เคยดื่มเลยนั่นนี่คือการตัดสินใจที่สมบูรณ์เมื่อคุณให้คำพูดไปแล้วว่าคุณจะเอาแบบนี้คุณทำมันให้สำเร็จไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าสิ่งเร้านั้นมันจะเข้ามาแบบไหนคุณทำมันให้สำเร็จแต่การตัดสินใจที่ไม่สมบูรณ์การตัดสินใจที่ล้มเหลวคือคุณตัดสินใจแล้วคุณก็ไม่ทำตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนตัดสินใจแล้วก็ไม่แล้วก็เปลี่ยนดังนั้นคนลดความอ้วนอ่ะง่ายๆเลยใครที่ลดความอ้วนอยู่อันนี้ตั้งใจฟังเลยนะ คนลดความอ้วนเนี่ยคนที่ทำได้คือคนที่ตัดสินใจอย่างสมบูรณ์ตัดสินใจแล้วแบบ ต่อให้มีอะไรมาเล้าฉันฉันก็ไม่ยอมฉันกินอาหารที่ดีฉันออกกำลังกายประจำสม่ำเสมอเนี่ยตัดสินใจแล้วสมบูรณ์ส่วนคนที่ลดความอ้วนแบบว่าหลายรอบแล้วปีใหม่หลายรอบแล้วไม่ลดไม่ได้สักทีเพราะการตัดสินใจของคุณมันล้มเหลวดังนั้น เขาเรียกว่าอะไรใจเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าใจคุณมันแข็งมากพอคุณชัดเจนมากพอถ้าคุณตัดสินใจยังไงคุณก็ทำได้แน่นอนนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับจะตัดสินใจแล้วล้มเหลวหรือว่าเอ่อสำเร็จเนี่ยแค่คุณได้เริ่มในการตัดสินใจมันก็ดีแล้วนะครับมันก็ดีกว่าที่คุณไม่เคยคิดจะตัดสินใจเลยนะครับวันนี้ การบ้านที่อยากจะให้ไว้นะครับในช่วงของเนื้อหาพลังแห่งการตัดสินใจวันนี้คือให้คุณเลือกหนึ่งอย่าง ที่คุณจะตัดสินใจ ในการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง บางคนอาจจะเป็นเรื่องของฉันตัดสินใจว่าฉันจะหุ่นดี ฉันจะมีซิกแพค บางคนฉันตัดสินใจในการเลิกบุหรี่ ช่วงนี้ก็ใครที่ดูดบุหรี่ก็เจ็บตัวนิดนึงนะครับ เพราะราคามันขึ้นแพง ไม่งั้นก็ต้องลงไปดูดไปดูดแบรนด์ที่แบบว่าต่ำลง อยากเลิกบุหรี่ โอ้ยผมมีนักเรียนผมหลายคนมากที่แค่ตัดสินใจวันเดียวดีดนิ้วปังปุ๊บฉันเลิกบุหรี่ได้เลย หรือบางคนอยากเลิกเหล้า บางคนตัดสินใจจะเป็นสามีหรือเป็นภรรยาที่ดีก็ได้ การตัดสินใจเนี่ยใช้ได้ทุกอย่าง บางคนบอกฉันจะตัดสินใจดูแลลูกค้าให้ดี ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะเก็บยอดให้ครบ ฉันตัดสินใจแล้วไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามที่คุณต้องการ แค่ตัดสินใจ เปี้ยงเดียวชีวิตเปลี่ยน The power of decision พลังแห่งการตัดสินใจเลือกหนึ่งอย่างแล้วตัดสินใจมันวันนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้ากับช่วง Live Clinic นะครับ ถามมาต่อไปปัญหาที่คุณถามผมแก้ให้นะครับ พักสักครู่หนึ่ง โอเคครับ กลับมาอยู่กับช่วงต่อไปครับ ช่วงที่ชื่อว่า Live Clinic นะครับ ปัญหาที่คุณถามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับ ถามเข้ามาแล้วผมจะช่วยตอบให้กับท่านนะครับ ถ้าตอบได้ก็ตอบนะครับ เหมือนเดิม ตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบนะจ๊ะ <laughs> โอเคมา Live Clinic ในวันนี้ครับ คำถามคือ โอ้โห คำถามแบบดราม่ามาก คำถามประหนึ่งว่าอันนี้ออกมาจากช่องเจ็ดหรือเปล่านะครับ คำถามคือ มีคนอิจฉา ฉันไปทำงาน คุณสองคะ ดิฉันนะคะ ทำงานประจำอยู่ ดิฉันไปทำงานนะครับ ที่ออฟฟิศ แล้วก็รู้สึกว่ามีเพื่อนบางคนที่เขาอิจฉาเรา เพราะเราตั้งใจทำงานนะคะ เป็นผลมาจากการมาฟัง Monday Motivation ในทุกสัปดาห์ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ผมพูดเอง <laughs> โอเค ก็เขาบอกว่าเขาโดนเพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานอิจฉา แล้วบางครั้งก็แสดงออกอย่างชัดเจน แต่เราก็ไม่อยากที่จะไปนั่งพร่ำบ่นหรือไปสนใจ แต่เรามันก็อึดอัดไม่สบายใจเหมือนกัน ในกรณีแบบนี้สามารถจัดการยังไงได้บ้างคะ ก็ ก็เขาอิจฉาเราอะ <laughs> เราก็คงไม่คุณหน้าตาดี คุณก็ทำงานดีมาก <laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ ก็ ก็ไม่ต้องมาสนใจอะ ก็ยังไงอะ ก็คนอิจฉาคืออย่างนี้นะ คือคนเราบนโลกเนี้ย อันนี้พี่ฟิลเนี่ยที่เป็น mentor ผมที่อยู่ที่อยู่เนชั่นเนี่ย ช่องเนชั่นเนี่ย เอ่อ เป็นนักข่าวช่องเนชั่น <laughs> เขา เขาก็เคย เคยเขียนให้ผมอ่านนะ เขาบอกว่า คือบนโลกเนี้ยมีคนที่ ทำดีแล้วโดนด่ากับไม่ทำหาอะไรเลย นึกออกปะ ดังนั้นเนี่ย คือไม่ทำหาอะไรเลยเนี่ย ก็โดนด่าอยู่ดี ดังนั้น ถ้าเขาอิจฉาคุณ มัน มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์บนโลกใบนี้ที่คุณจะต้องมีใครสักคนบนโลกนี้ที่เขาด่าคุณน่ะ ยิ่งคุณเก่งขึ้น คุณแกร่งขึ้น คุณอยู่บนพื้นที่ที่มันสูงขึ้น โอกาสคุณมากขึ้น มันก็มีคนที่มี negative thinking หรือว่าทัศนคติลบๆมามองคุณที่ไม่ดี หรือว่าอิจฉาคุณอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามาก ดังนั้นสิ่งที่คุณสามารถจัดการได้ในกรณีที่คุณมาอิจฉา หนึ่งคือ ก็นิ่งๆ <laughs> ไม่ต้องไปใส่ใจ ยิ่งคุณใส่ใจเขาก็ยิ่งสะใจเข้าใจปะโอ้โหคำนี้ดีเว้ย ยิ่งใส่ใจเขายิ่งสะใจ ดังนั้นหน้าที่คุณไม่ต้องไปสนใจอ่ะทำไมอ่ะ ก็เขาอิจฉาก็เรื่องของคุณนะ เอ้ยไม่ใช่ เขาอิจฉามันก็เรื่องของเขา ก็คุณจะไปสนใจอะไรคุณก็ทำหน้าที่คุณต่อไปก็แค่นั้นเอง หน้าที่คุณคือรักษา energy บวกๆดูแลตัวเองให้มันบวกอยู่ตลอด อันนั้นสำคัญ ต่อมาทำอะไรได้อีก ถ้าคุณอยากเล่นเหนือเส้นมากกว่านี้ อยากรับผิดชอบมากกว่านี้ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากกว่านี้ ถ้าเขาอิจฉาคุณก็ดีเลย งั้นคุณก็ยิ้มให้เขาดิ <laughs> ใช่ป่ะ คุณก็ทำตัวดีๆกับเขา เจอหน้าก็ยิ้มทุกวันคุยดีทุกวัน มีอะไรก็แบ่งปัน มีขนมมาเอาให้เขากิน อ่ะ ถ้าคุณต้องการนะ คุณก็ทำดีกับเขาไปเลย ก็เขาทำไม่ดี งั้นเราก็ทำดีกับเขา ทำไปเรื่อยๆ ดูดิเขาจะกลับมาดีกับเราบ้างไหม มันก็เป็นโอกาสอ่ะ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดผมว่าอย่าต้องระวังเลยนะ มันอาจจะเป็นกับดักในชีวิตคุณเลย ถ้าเกิดมีคนมาอิจฉาเยอะแล้วคุณยิ่งไปเล่นบทกับเขาอ่ะ คุณก็จะยิ่งลงไปต่ำลงต่ำลงไปเล่นบทเดียวกับเขา ดังนั้นเราเล่นบทที่เหนือ เล่นบทที่รับผิดชอบด้วยกัน เล่นบทที่เราจะไม่ใช้พลังที่มันไม่ดีไปใส่คนอื่น มีคนอิจฉาก็ไม่เป็นไร เขาอิจฉายิ้มให้เขา แปลว่าเราโอเคมาถูกทาง เราก็พร้อมที่จะแบ่งปันอะไรบางอย่างให้ ผมว่าอันนี้มันเป็นทักษะของผู้นำเลยล่ะ ทักษะการที่คุณจะรักใครก็ได้ ต่อให้เขาจะคิดยังไงกับคุณ ถ้าคุณใจกว้างพอที่คุณจะแบ่งปัน คุณจะเปลี่ยนแปลงสังคม เปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ทันที ดังนั้น มันก็หน้าที่คุณอะที่คุณจะไม่อิจฉา อันนี้คิดแบบบวกๆนะ แบบโลกสวยไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่า ฉันขอแบบแรงๆได้ไหม ขอเจ็บๆได้ไหม ผมเคยอ่านโค้ชอันหนึ่งนะ อ่านคำพูดอันหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าของใคร แต่ผมว่าดีอะ เออ เขาพูดว่า ราชสีห์เนี่ย จะไม่หันเมื่อหมาเห่า <laughs> บอกว่า เออ ผมว่าอันนี้มันก็เจ๋งดี มันอาจจะทำให้บางคน บางคนที่ชอบซาดิสซาดิสเนี่ย อาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ ราชสีห์จะไม่หันเมื่อหมาเห่า แต่ผมว่าถ้าราชสีห์จะหันไปยิ้มให้กับคนที่เห่าเราเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นน้ำใจที่ดีนะ สร้างสังคมเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยกัน เขาอิจฉาไม่ใช่ปัญหา หน้าที่คุณทำชีวิตคุณให้ดี ก็เท่านั้นเองนะครับ และนี่คือช่วงของ Life Clinic ถ้าใครมีปัญหาที่ต้องการอยากได้คำตอบประมาณนี้นะครับ ก็ส่งมาที่ส่งมานะครับที่ แอดไลน์นะครับ แอดไลน์ action คูณสอง บางคนถามว่าคูณสอง ตัวคูณใช้ไงก็ตัว x ครับผมตัว x action นะครับ A C T I O N X สอง action คูณสอง นะครับ เป็น ไลน์ นะครับ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ สอง underscore M P P S O N G underscore M P P นะครับ ถ้ามีคำถามส่งตรงมาได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะรอคิวนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมตอบให้นะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้เรียบร้อยแล้วครับ พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาช่วงสุดท้ายครับ ช่วงของคำโดนคน คนโดนคำ คนโดนคำ คำโดนคนประมาณนี้แหละนะครับ พักแป๊บหนึ่ง โอเคครับ กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงของคำโดนคน คนโดนคำครับ ช่วงที่เราจะไปหาสรรหาคำพูดดีๆนะครับ สรรหาคำพูดเจ๋งๆของบุคคลระดับโลกนะครับ เอามาให้คุณได้ฟังนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับ ตอนของช่วง Life Clinic นะครับ หรือว่าคลินิกชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่มีคนมาอิจฉาเราใช่ไหม เราจะแก้ปัญหายังไงใช่ไหม ดังนั้นวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยชอบอันหนึ่งมาก คำพูดของคนคนหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับคุณ เขาชื่อว่าวิลสมิธ อ่า วิลสมิธเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็คงรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ เป็นนักแสดงนะครับ เป็นดาราฮอลลีวูดนะครับ ผิว ผิว ผิวสีนะครับ แล้วก็เล่นหนังมาหลายเรื่องมากนะครับ แล้วผมก็เลยไปหาข้อมูลดูว่า เอ๊ะ แล้วคนเจ๋งๆ อย่างวิลสมิธเนี่ย เขาจะมีคำพูดอะไรเจ๋งๆ บ้างไหมนะครับ จนกระทั่งไปเจอมานะครับ วิลสมิธเนี่ยก็ให้แรงบันดาลใจกับหลายคนมากนะครับ วิลสมิธเนี่ยตอบโจทย์มากนะครับ สังคมเราทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆ เป็นยังไงลองฟังกันดูนะครับ คำพูดของวิลสมิธบอกว่า มีคนมากมายเหลือเกิน ที่ใช้เงินที่เขาไม่มี ไปซื้อสิ่งของที่เขาไม่ได้ต้องการ เพื่อเอาไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ อีกครั้งนะครับ มีคนมากมายเหลือเกิน ใช้เงินที่เขาไม่มี ไปซื้อสิ่งของที่เขาไม่ได้ต้องการ เพื่อเอาไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ คือ คือมันเป็นจริงเลย โดยเฉพาะสมัยมหาลัยเนี่ย สมัยมหาลัยเนี่ย ผมจะมีเพื่อนผู้หญิงที่แบบเป็นแก๊งที่มันไม่ถูกขี้หน้ากันนึกออกไหมแต่ผมทำตัวพลิ้วไง ผมเป็นกลางนึกออกป่ะ ดังนั้นผมก็แบบถูกกับทุกคนน่ะ ผมก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหากับใคร ดังนั้นมันเจอเยอะมากนะในสังคมที่แบบว่าซื้อของอวดกันน่ะ คิดดูดิ ใช้เงินเงินที่ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว เป็นหนี้บัตรเครดิตบานเบิกบัตรระเบิดอะไรเงี้ย คือเยอะแยะ เพื่อไปซื้อของที่ถามว่าอยากได้ไหม ก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นน่ะ แต่แค่ต้องการเอาไปอวดใครบางคนที่ก็ไม่ได้ชอบด้วย คือทำแบบนี้ทำเพื่อชีวิตไม่ได้มีความสุขเลย ดังนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับ สำหรับ ใครที่เป็นอยู่ก็อาจจะ ถ้าเพื่อนเราคนไหนเป็นก็เอาคำพูดของวิลสมิธไปอ่านให้เขาฟังนะครับ เขาก็อาจจะมองหน้าค้อนๆเรานิดนึงนะครับ หรือถ้าพูดตรงๆไม่ได้ก็เอารายการของผมนะครับ ไปให้เขาฟังก็ได้ ผมว่ามันดีนะ มันตรงประเด็นนะ เพราะคนมากมายส่วนใหญ่เนี่ยชอบสนใจว่าคนอื่นจะมองเรายังไง โดยที่เราเนี่ยมองข้ามความสุขที่มันควรจะเป็นในแบบของเราไป ความสุขของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ความสุขในแบบที่เราเป็นมันยอดเยี่ยมหมดแล้วนะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นที่ต้องทำให้ใครรู้สึกชื่นชมเราพอใจในตัวเรา ไอ้สิ่งที่เราเป็นมันเจ๋งที่สุดแล้ว อีกครั้งนะครับ มีคนมากมายเหลือเกินที่ใช้เงินที่เขาไม่มีไปซื้อสิ่งของที่เขาไม่ได้ต้องการ เพื่อเอาไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ และนี่คือช่วงของคำโดนคน คนโดนคำนะครับ และสุดท้ายครับประชาสัมพันธ์ของวันนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์ของวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ห้า มีนาคมนี้วิทวิวนะครับ ห้า มีนาคมนี้ก็เสาร์นี้แล้วนะครับ เสาร์นี้แล้วนะครับ กับงาน Power Training นะครับ หรือที่คนเราเรียกกันทั่วไปก็คืองานสัมมนาเนี่ยแหละนะครับ แต่ผมเรียกว่า Power Training เพราะว่ามันมากกว่าการเป็นสัมมนาไปนั่งฟังอะสัมมนามันน่าเบื่อก็เลยเรียกว่าเป็น Power Training นะครับ เตรียมตัวมาพบกันต้องบอกว่าผมไปดูสถานที่มานะครับ แสงสีเสียงที่ใช้ในงานนี้อลังมาก มี beam นะครับ beam คือไฟที่ส่องลงมาเนี่ยนะครับท่ามกลางคนดูเนี่ยประมาณ ยี่สิบหก ตัวท่านคิดดู โอ้โห มันจะมันขนาดไหนนะครับ มากกว่านั้นนะครับ ก็หนังสือของผมนะครับ ผมเห็นมาแล้ว โอ้ย เห็นแล้วประทับใจเหมือนคลอดลูกอะ่ะ คือแบบทำไมหนังสือฉันสวยขนาดนี้ เห็นแล้วตกหลุมรักหนังสือตัวเอง คือเขียนดีไหมอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเอาสวยไว้ก่อน <laughs> นะครับ ก็เขียนออกมาจากใจนะครับ เขียนออกมาทุกตัวอักษรผมเขียนเองล้วนๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยกับผลงานหนังสือเล่มนี้นะครับ มาสร้างให้เป็น bestseller ด้วยกันสำหรับคนที่อยากจะเจอหนังสือเล่มนี้เร็วๆนะครับ ก็วันที่ ห้า มีนาคมนี้นะครับ อย่าพลาดดูตารางตัวเองครับ มาปลุกไฟปลุกพลังด้วยกัน ถ้า Monday Motivation เนี่ย แค่ครึ่งชั่วโมงมันโหดขนาดนี้ มันสะใจขนาดนี้ ถ้าลองคิดดูถ้าวันจริงที่แสงสีเสียงครบ แล้วมาเจอกันเต็มๆ ผมมีกิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆ ที่จะปลุกพลังให้ท่าน ปลุกไฟท่านออกไปแล้วเป็นคนที่พร้อมลงมือทำตลอดเวลาด้วย อยากให้มากัน อันนี้ก็ train จากใจนะครับ รู้สึกว่าที่นั่งจะเหลือแค่ประมาณสัก สิบ ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าสถานที่มันมีจำกัด ผมก็เลยอยากที่จะจำกัดให้คนมันไม่แน่นมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนแรกเรานึกว่าจะได้สัก สามร้อย คน พอไปดูที่จริงๆเนี่ย ผมไม่เสี่ยงดีกว่า ผมกลัวท่านอึดอัดนะครับ ก็งานนี้มาได้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ วันนี้ เออไม่ใช่วันนี้ วันงานผมมีเซอร์ไพรส์มาบอกท่านด้วย อ่า ผมได้ไปหากับนักแสดงดารานะครับ เป็น เป็น เป็นเขาเรียกว่าคิวบูพระเอกคิวบูของเมืองไทยนะครับ ชื่อคุณก๊อตจิรายุ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากในการดูแลสุขภาพสร้างซิกแพคนะครับ ดังนั้นใครที่อยากสุขภาพดี ใครอยากมีซิกแพคด้วยเนี่ย ก็วันงานคุณก๊อตจิรายุนะครับ จะมาด้วย เออ แล้วก็มาขึ้นเวทีกันนะครับ แล้วก็sharing ไอเดียดีๆ นั่นแปลว่าเจอผมแล้วเนี่ย เจอคุณก๊อตจิรายุด้วย และยังมีหนังสือขายในงานในราคาพิเศษนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมลายเซ็นอีกด้วย แล้วก็ยังมีนะครับ งานศิลปะของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีครับ จากบ้านดำมาออกบูธแสดงสินค้านะครับ มาแสดงผลงานให้ดูอีกด้วยเป็น mini art gallery เรียกว่างานเนี้ยโคตรคุ้มเลยนะฮะสำหรับคนที่เข้ามานะครับแล้วซื้อบัตร วี ไอ พี นะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ บัตร วี ไอ พี ตอนนี้มันหมดไปนานแล้วครับ ถ้าเข้ามาตอนนี้เนี่ยจะเป็นบัตรพรีเมียมนะครับ แต่ว่าท่านเข้ามาบัตรพรีเมียมก็ได้คุณภาพเช่นกันนะครับ แต่ว่าว่า วี ไอ พี เนี่ยเขาก็จะมีเอ่อมีอาหารมี Special Session ของเขานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครอยากได้ วี ไอ พี แต่จองไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็รอบหน้าก็รบกวนจองเร็วนิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดสิทธิแบบนี้ดังนั้นวันที่ห้ามีนาคมนะครับมีลูกชวนลูกนะครับมีหลานชวนหลานไม่อยากให้พลาดใครที่มีทีมงานครับอยากให้ทีมงานมีไฟมีพลังมาเถอะครับงานนี้ผมตั้งใจทุ่มเทให้จริงๆนะครับแล้วก็พบกันวันที่ห้ามีนาคมนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับจากสปอนเซอร์หลักอันแรกนะครับ เค ซี นะครับ Thai and View นะครับ View and Thai นะครับ เค ซี นะครับล้อ Max นะครับเป็นล้อ Max คุณภาพมาตรฐานระดับโลกนะครับก็เข้าไปหาข้อมูลได้นะครับที่ เค ซี นะครับต่อมานะครับก็เครื่องเสียงดีๆนะครับติดรถนะครับมาตรฐานสากลระดับโลกเช่นกันนะครับ Mirage Audio ครับศูนย์อยู่ที่ศรีนครินทร์อย่าลืมนะครับไปติดตั้งกับเขาหรือแค่ไปถามข้อมูลถ้าบอกว่ามาจากรายการ Monday Motivation รับไปเลยหูฟังยี่ห้อ Mercury มูลค่า ห้าพัน บาทครับเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับต่อมานะครับอีกท่านหนึ่งครับพลาดไม่ได้ครับกับสำนักพิมพ์ Stock Tomorrow You Tomorrow นะครับที่สนับสนุนรายการของเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับ Monday Motivation เรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งให้กับทีมงานคุณฟังให้เพื่อนคุณฟังคนที่คุณรักฟังแล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ เจ็ดโมงเช้ากับรายการ Monday Motivation ครับรับลิงก์ได้นะครับที่ YouTube นะครับ YouTube นะครับ Action คูณสองนะครับหรือว่าเป็น ไลน์ นะครับ ไลน์ at action คูณสอง ไอ จี action คูณสองนะครับและ Facebook นะครับแฟนเพจครับ S O N G underscore M P P สอง underscore M P P แล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม